แต่ขณะที่ลงพื้นที่มันก็มีเรื่องที่ตื่นเต้นเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าจู่ๆเนี่ยมีคนจะมาขู่บอกว่าจะฆ่าคุณวิโรจน์บอกคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยโดนยิงแน่
อืม ค่ะ คือบางคนเวลาเราพูดกันกระแสเนี่ยไม่สู้กระสุน
อืม
อันเนี้ยในข่าวเนี่ยกระสุนคือกระสุนจริงๆนะ
เพราะเขาพูดถึงการยิงเลยนะคะคุณผู้ชมพอมันมีการข่มขู่กันขนาดนี้คุณวิโรจน์ปรึกษานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกไม่ได้ละไม่ได้การเพราะเดี๋ยวยังต้องอยู่ในพื้นที่คุณวิโรจน์เนี่ยจริงๆลงไปตั้งนานแล้วนะลงไปฝังตัวเลยนะแกยังบอกเลยว่าคนยังแซวเลยว่าเนี่ยน่าจะเป็นเขยจันทร์หรือเปล่าลงไปอยู่แบบยาวนานมากนะคะคุณวิโรจน์ค่ะขึ้นไปที่โรงพักเลยนะคะไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนคุณผู้ชมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีค่ะบอกว่าเป็นหลักฐานหลังจากถูกข่มขู่ว่าจะถูกยิงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เก้า มกราคมที่วัดวังแซมนะคะที่คุณจิรวัฒน์อินทองผู้ใหญ่ไว้ผู้สมัครสอบจลงไปร่วมพิธีทางศาสนาที่วัดหลังจากนั้นก็มีคนที่เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะติดป้ายหาเสียงของคู่แข่งนี้ละกันแล้วก็มีชื่อย่อว่านายสอเสือนะคะเข้ามาหาทางด้านคุณจิรวัฒน์พูดไม่ได้ขู่คุณจิรวัฒน์นะ
ค่ะ
ขู่ฝากไปบอกว่าระวังไว้เถอะเดี๋ยววิโรจน์จะถูกยิงหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณจิรวัฒน์รีบโทรหาคุณวิโรจน์ฟังก็ตกใจใช่ไหมคะ
อืม โอ้โฮ ค่ะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปบอกให้คุณวิโรจน์ระวังตัวไว้หน่อยนะไม่รู้เขาพูดจริงพูดเล่นน่ะแต่ที่แน่ๆเขาใส่เสื้อฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขาใส่เสื้อคู่แข่งอ่ะคุณวิโรจน์ก็เลยมีการโทรศัพท์ไปคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองจันทร์ค่ะพลตำรวจโทพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์นะคะก็ได้มีการนัดแนะกันเข้าไปเจอแล้วก็มีการพิจารณาแจ้งความค่ะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามเจ็ดวงเล็บหนึ่งขู่ว่าจะฆ่าขู่ว่าจะทำร้ายแต่ระหว่างที่คุยปรึกษากับพนักงานสอบสวนอยู่อะค่ะพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์ก็ประสานให้นายสอเสือคนนั้นน่ะคือมันรู้ตัวไงว่าเป็นใครใช่ไหมก็เป็นคนในพื้นที่โทรศัพท์เข้ามาค่ะแล้วก็ให้คุณวิโรจน์เนี่ยคุยเปิด speakerphone เลยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยยืนฟังเป็นพยานด้วยว่าพี่สอเสือพูดอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรหยอกล้อกันเล่นหรืออย่างไรคุณสอเสือบอกผมพูดจริงๆ
อะไรอย่างนี้ก่อนนะผมผมฟัง
ข้อความเนี้ยผมพูด
แต่ตอนนี้คุณสองคนรับนะ
ฟังแล้วมันดูเหมือนว่าจะข่มขู่หมายเอาชีวิตใช่ไหมแต่ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลยพร้อมขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป ก็เคลียร์กันไปสักพักนึงค่ะสุดท้ายคุณวิโรจน์ก็ไม่ติดใจเอาความก็ตักเตือนกลับไปบอกอย่าทำแบบนี้อีกนะคะไปดูจังหวะพูดคุยกันนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าผมคุยเรื่องเขาใหญ่ไว้คือในฐานะลูกค้าเพื่อนฝูง คือบอกเฮ้ยคนคนหาเสียงโจมตีเขาแค่เดี๋ยวเดี๋ยวทหารที่อื่นนะไม่ได้นะที่อื่นเขาจะยิงกันนะผมพูดอย่างนี้
โอเคก็คือเอางี้
<laughs> แค่นี้แหละครับพี่
เอาว่าประโยคอะไม่ต้องมานั่งเอาเป๊ะๆแหละ แต่ว่ามีพูดในลักษณะที่จะทำร้ายผมจริง
อ่าใช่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 
นะ แต่ว่าพูดด้วยความคึกคะนองอะไรอย่างนี้ละกันนะแต่ว่าไม่ได้ประสงค์จะทำอย่างนั้น
ใช่ใช่ ถ้า ถ้าผิดพลาดไปผมก็ขอขออภัยสสวิโรจน์ด้วยแล้วกัน
อ๋อจริงๆแล้วอย่างนี้พี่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 ยอมรับกับผม ผมอ่ะ ไม่ติดใจอยู่แล้วเนี่ยตำรวจก็ฟังอยู่แต่ว่าผมขอว่าอย่าทำอย่างนี้เลยนะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วถึงเรื่อง
ผมให้อภัย
โอ้โห นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะ ยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ โอ้โห ใครจะคิดว่า
แต่อย่างนี้ก่อนนะผมผมฟังแต่ตอนนี้คุณสากลรับนะ
จันทบุรีอย่าไปทำแบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะมองว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะแค่ลงไปช่วยหาเสียง
ว่าคุณสากลพูดจริงแต่ไม่ได้เจตนาอย่างนั้น
ขู่จะยิงกันแบบนี้ตอนแรกเนี่ยคุณวิโรจน์ตั้งใจจะลงพื้นที่ไปเอ่อจะไปโรงพักเนี่ยเพื่อที่จะไปแจ้งความ
นะ แต่พูดจริงนะ พูดจริงนะ อย่างนั้นเนี่ย ผม ผมไม่
แต่
อืม
ติดใจ
ว่าสุดท้ายพอเขาโทรมาเคลียร์
เชิญ
ขอโทษขอโพย งั้นก็ขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วกันนะคะ ทีนี้หลังจบเรื่อง คุณวิโรจน์ก็โพสต์ข้อความใน Facebook อัปเดตเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะเจ้าตัวบอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวนี้ พร้อมบอกว่าผมเชื่อ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างตรงไปตรงมา เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน โดยไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ประชาชนก็จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กคุ้มครองเราเองครับ ขอทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วง ผมยังมีกำลังใจดี ยังช่วยพี่หน่อยมานะ ชนะสิทธิ์นะคะ ก็ผู้สมัครนายกอบจหมายเลขหนึ่งของพรรคประชาชนขอโอกาสที่จะเข้าไปทำงานที่อบจจันทบุรีแทบทุกวัน ผมเชื่อว่าชาวจันทบุรีจะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเราไม่มากก็น้อยครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมนะคะก็พูดถึงกรณีมีการขู่ยิงคุณวิโรจน์เนี่ยแหละแล้วก็ไปขู่ผ่านทางตัวของคนที่เป็นผู้สมัครเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำไปค่ะเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยในการเลือกตั้งนายกอบจอยู่แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งคุณภูมิธรรมบอกปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเยอะขึ้นด้วยนะคะส่วนกรณีที่เกิดกับคุณวิโรจน์เนี่ยเดี๋ยวต้องไปสืบสวนสอบสวนหน่อยนะว่ามีข้อเท็จจริงยังไงเจ้าหน้าที่เขาก็มีมาตรการขั้นต้นในการดูแลอยู่แล้วล่ะร้องเรียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใครจะพรรคอะไรเราก็รับฟังแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจในเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานนะคะว่าคนหน้างานเขาดูแลกันได้ส่วนกรณีที่พรรคประชาชนบอกว่าเคยถูกตามประกบตอนลงพื้นที่หาเสียงแถวภาคเหนือที่มันมีแชทหลุดออกมาน่ะว่าสั่งเลยเนี่ยว่าให้รายงานเลยแหละพรรคประชาชนขยับตัวไปไหนทำอะไรเนี่ย
ค่ะ จับตาเป็นพิเศษ
เออคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่อยากให้เราเนี่ยแปลหรือมองเหมาไปว่าเป็นเรื่องการเมืองไปซะทั้งหมดนะคะ